หนังหน้าอย่างมึงเนี่ยบ่ลูกคุณหนู กูก็งึดหลายล่ะ
ลูกคุณหนูแตดม่วง
โอ้โห ลูกคุณหนูก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ดูดีออกช่างเพิ่นว่า ดูดีออก โอ้โห ข้อยเห็นแล้วมันอยากช็อกพี่น้องเอ้ย เล็บมือปานเล็บอันหยังเกาะ <laughs> ปานนกเค้าแมวพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นงามเนาะพี่น้องเอ้ย เออ ถ้ามึงแน่จริงก็เปิดหน้ากากออกมาโชว์สิ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> ไปฉีดยาโคลิดอนบ่ใส่หน้านะ <laughs> เออ มันเมาของแล้วมันเต้นใหญ่เลยพี่น้อง มันเมาของ หาแต่แนวมาเว้าพี่เทเจ้านี่
สวัสดีคุณชบาแก้วค่ะ <laughs> พี่ชบาแก้ว
โอ้ย ตื่นเพราะเสียงหัวเราะพอลลี่
หนูหัวคุณหนูแตดม่วง
โดนไปแล้วมึง
คอมเมนต์จาก FC ตัวจี๊ด
แม่นค่ะ เพิ่นว่า ลูกคุณหนูพี่ช้างแบบนี้ข้อยก็ว่า ข้อยก็จนงึดพี่น้องเอ้ย ส่งน่ะขาด โอ้โห บ่ใส่ซะดีกว่า ข้อยว่าพี่น้อง
ใส่ส่งขาดบ่ แนวเด้
โอ้ย แนวบ่เป็นตาสะแตกแล้วนะ แนวก็
ก็จะเอากางเกงแนวบ่
แนวก็แนวโพดเนาะพี่น้องเนาะ เออ แนวบ่เป็นตาสะแตก ลูกคุณหนูห่ายังแบบนั้น
ลูกคุณหนูห่า
ข่าววงใน เออ อะไรนี่ บอกมา อียานงามกว่า เพิ่นว่าข่าววงในบ่
ข่าววงในบอกมา อียานงามกว่า
โอ้ย ยังอียานยังงามกว่าอีกบ่พี่เต้ <laughs> เจ้าก็ยังมาสร้างว่าอยู่
อียานนี่ก็ช่างตั้มมัน อันนั้นละเด้ สิไหลตายย้อนละเด้
โอ้ย เห็นมันจากซอกพี่น้องเอ้ย หายาดมแทบไม่ทันนะ
อย่าว่าคุณหนูนะ
โอ้ย หายาดมแทบไม่ทัน อียานก็ยังงามกว่าอีกบ่เดี๋ยวนี้พี่น้อง
อีปอบหยิบ
โอ้ย
อีปอบหยิบของพี่ติ๊กกี้
อียานงามกว่าก็จักมันไปสิงามกว่าหั้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ สู้อียานบ่ได้บาดนี้ อ้าว สิ่งเดียวสู้
ว่าอียานหลอนแล้ว
พี่ติ๊กกี้ ของเขาดีนั่งไลเอาหอย ขยี้โต๊ะ บี้
บี้อยู่นั่นแหละจนไฟลุก มันกินน้ำแข็งหลายบ่
เออ เอาจนควันออก เอาจนควันออกของบ่พี่ติ๊กกี้ <laughs> เออ คนอะไรเหมือนผีปอบมาก <laughs> เออ อีหลีพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นไปย้อมผมเพิ่นน่ะ <laughs> เออ อีกไม่นานมันก็ขาวอีกแล้ว หัวมึงน่ะ ไปย้อมอีกมันก็ขาวอีก เอายาโคลิดอนน่ะฉีดโลด กูบอกน่ะ เออ บุคคลที่สามคงสะดุ้ง เอาของลับมาไขที่แจ้ง เพิ่นว่า <laughs>
อันนี้เฮาเว้านิทานเว้าพื้น
เออ เว้านิทาน อันนี้ก็นี่สอย พี่น้องเอ้ย สอยสู่ฟัง พี่น้อง
สอย อันนี้
คือหมอลำเขาสอย สอยๆ พี่น้องฟังสอย <laughs> นกแต่แต๊ ดากดำพี่น้องเอ้ย เครื่องบินเข้าเทื่อละสามลำ เข้าทางขวาง <laughs> เออ บ่แม่นธรรมดาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเต้นน่ะ ปู๊ย พี่น้องนะครับ เห็นแล้วสะอิดสะเอียนพี่น้องเอ้ยนะครับ อ้าว แข่งกันสวยซะงั้น เข้าประกวดเลยเพิ่นว่า ยานยันแตด กับคุณหนูสีม่วง อ้าว พี่น้องนะครับ จักไผสิเป็นไผนะครับ สิจัดงานประกวดมิสอะไรพี่น้องเอ้ย
คุณมึงโยว่านางสวย
ฮะ
คุณมึงบอกว่าอีหมาดำสวยบ่
โอ้
แม่นแล้วเนาะ เขาเคยได้เสียกันเนาะ
เออ ยังติดใจอีดากดำอยู่เนาะมึงนี่เนาะ โอ้ย มึงไปสีเซิงเขากันไปจ่ายเงินเขานี่เด้อ เออ มาโขบ่มีผม เออ เซ็นไว้ เซ็นไว้ พี่น้องเอ้ย สีก็ยังเซ็นอยู่ <laughs> ไปจ่ายเขาแน่ มันก็รู้อยู่มันหิวน้ำแข็ง
จักหลงบ่หลงจนลืมหมดชุดทำงานทำการ เออ
หลง ติด
ลืม
ตอนนั้นก็ติดอีดากดำเด้เนาะ ติดเซิงพี่น้องเอ้ย หมาเดือนเก้าเด้ เซ็นได้ 55 เพิ่นว่า โอ้ย บ่จ่ายมันจักเทื่อมันก็ทวงเท่านั้นตั๋วพี่น้อง
ทวงออกสื่อเด้อ
เออ ทวงออกสื่อเด้อ
ระดับอีหมาดำเลย
ทนายกระจอกมันว่าพี่น้องเอ้ย ขนาดซี่ยังเซ็นเลย ว่า เออ
มึงรู้เปล่าว่ากูแดกอะไร
มึงรู้
กูแดกน้ำแข็ง น้ำแข็งกูไม่ใช่ถูกๆ มึง
น่ะ บ่แม่นน้ำแข็งอันถุงละ 5 บาท 10 บาทเด้อ
บ่แม่นน้ำแข็งหลอดเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ น้ำแข็งหลอดละ 10 บาท ไปหิวซีพี่น้องเอ้ย เออ แรกๆ เคยแอบชอบคุณหนูสีม่วงอยู่นะครับ ช่างเพิ่น โอ้ย เจ้านี่เนาะ
กูตี เจ้าไป
คนอยากช็อก สิไปแข่งกับสองสาว เอาสองสาวดีกว่าครูตี๋เอ้ย
กูตีมีสิทธิ์เลือกได้แค่นี้บ่
เอ อ สามอีนี่ล่ะครูตี๋เอ้ย
คือมีสิทธิ์เลือกได้แค่นี้บ่
เอ อ อยู่พุ่นมันไกล เอาสองซาวดีกว่าครูตี๋เอ้ย เกือบๆสองซาวเพิ่นว่า เออ ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณค่ะพี่ติ๊กกี้
ใส่เสื้อแดงเห็น
ผิบขาว
กิฟขาว ที่เขาใส่ให้คนตาย งานศพคนจีนเปลือกตา ทั้งข้าว ทั้งเงา
ทั้งขาวทั้งเงา
เหลือบฟ้า
เหลือบฟ้า
โอ้ยปอบหยิบ
<laughs> ปอบหยิบ
จะกอดหัวโชว์
จะถอดหัวโชว์
โอ้
ดิฉันสวยไหมคะ
อีหยัง อียาญเตดบ่นี่
อืม
ฮะ
อืม
เออ อียาญเตดบ่
ไผ
อันนี้พี่ติ๊ก
อีปอบหยิบ มันทาเปลือกตาน่ะนะ
บ่โอ้
ทาเปลือกตาอู้ยมันก็ย่างมั่นใจเด้ <laughs> ฟุ้งฟิ้งมันมาเด้
สะใจสองสาวคืออะไรคะ ฮ่าฮ่าเพิ่นว่า
<laughs> หมดจากสองสามยังสาใจอยู่
อ้าว บ่เจ้าบ่จักสองสาวบ่ ก็ไปบวกเดียวมันเป็นเท่าไหร่บาด
สาวบวกสาวเป็นอะไร
สาวบวกสาวก็เป็น50แต่เนาะ <laughs> มันยังได้หลายเด้พี่น้องเอ้ย แต่เป็น40มันน้อยโพด สองสาวพุ่นน่ะ <laughs> เออ อีหลี <laughs> นี่มันตอบถูก40นี่เพิ่นว่า 20บวก20ก็เป็น40เด้เนาะพี่น้องเอ้ย50มันเกินนะพี่น้อง มันเกิน40นะ <laughs> พี่สิกี้ให้50บาทเนี่ย โอ้เขินพี่น้อง มันเขิน
แต่ในบรรดาสามคนที่บอกมานี่สองสาวงามกว่าหมู่เด้
<coughs> เป็น40ค่ะฮ่าฮ่าเพิ่นว่า
ผู้ใดตอบ40ผิด
มันจะเกินนะพี่น้องเอ้ย มันจะเกินให้เพิ่น50ซะ อีอันยาเนเตดก็โอ้ยนะครับ ก็จ้องจอบนะครับ FC จอบอะไรนะครับ ไม่ทำการทำงานนะครับ จ้องอยู่นะครับ มึงจะทำอะไรวันนี้ เออ กูเอามาพูดเป็นประเด็นหมดพี่น้อง
ไปนอนใต้เตียงใต้เตียงบ้านเขาซะแล้วเดี๋ยวนี้
เอ อ จักนะครับ พี่น้อง ไปนอนใต้เตียงบ้านเขาอีกด้วยซ้ำพี่น้องหูจักเบิดนะครับ หูทิพตาทิพย์เนาะมึงเนาะ เออ พี่น้องเอ้ยสอดทุกเรื่อง รู้ทุกเรื่องเลยมึงเสือกทุกเรื่องเลยมึงอีเวนนี่
เดาเลยเลย เดาเลย